ดังก็เพลง เออ เออ โอ้ย เดาดีเดียว เฮ้ย นี่แม่บักเสียงเลี้ยงน้อยๆ คือเดาดีเดียว บักเสียงเลี้ยงน้อยๆ ลูกผู้ใดนี่มาเดาดีเดียว
ครับ กล้อง เบียร์ขยับนิดนึง โอเค กล้อง speed and action เปิดเพลง เปิดเพลง เห็นผู้สาว เดาไปเรื่อยๆ เดาไปเรื่อยๆ ครับ ครับ อีกทีหนึ่งครับ กล้อง speed 3 2 1 and action เห็นผู้สาว ปลามาให้ เออ มา ไป เอ้า เอาแรงๆ เออ ไป ครับ ครับ
ก็เลยสิย่างของก็
นี่แหละ ไป ไป กล้อง Speed and action เอาปลามาให้ ได้ยินเสียงใครมา ดีใจ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ขอเดาก่อนที
ไอ้แล้วเดาเลย
ให้หันมาก็หันมานะ แล้วค่อยร้องเพลงกันเองนะครับ กล้อง Speed and action ปึ๊บ ผู้สาว
จะไปตีหีบตัวน่ะ
เอาไปตีหีบ อย่าเพิ่งรับ มองดู ถามเขินเขิน ไปเรื่อยๆ ตีหีบ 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 ตาโจ ตีหีบ ตีหีบ ไป ไปให้ครับ ไป ผัวมา ผัวมา
เฮ้ย ไป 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 ไป
เอ๊ะ ครับ ครับ
ตกใจแล้วพี่ก็ถามว่าคนจ้า
รับแล้วปุ๊บเขาก็จะ เฮ้ย แล้วก็ถาม แล้วก็มองแล้วถาม ผู้ใดล่ะล่ะ ผัวหนูจ้า
ผัวหนูจ้า ได้ยิ้มแบบนี้ไงนะ
ผัวหนูจ้า จ้า นี่แบบ
มา โอเค กล้อง Speed and action เอาปลาไปให้ แป๊บนึง แต๊กอย่าพึ่ง พี่แต๊กเห็น
เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดน่ะ
เอาใหม่ครับ ตัวที
เห็นไหม ยาย ยาย
ไปกินกันแล้วป่ะ เอ้า หัวหาย
ดีครับ มากล้อง speed and action ให้เลยครับ พี่แท็กมา
เฮ้ย เฮ้ย
ไปข้างหลังครับ
ผู้ใดน่ะ
ผัวหนูจ้า
โอ้ยจ้ะ
แป๊บนึง
หยิบก้อนยังไง
ยังไงหรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอเด็กออกไปกล้อง speed and action ครับพี่แท็ก
เฮ้ย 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 ผู้ใดน่ะ
ผัวหนู
ยาย
ผัว ว้าย ไปจะปั๊บ
กล้อง speed and action
เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดน่ะ
ผัวหนูจ้า
ผัว ว้าย ไปจะปั๊บนี่นะ
ไปวิ่งไล่วิ่งไล่โอเคครับ
เฮ้ย ไปไปไปน่ะ ผัวหนู ว้าย ไปจะปั๊บ
อ่ะเดี๋ยวถามใหม่ก็ได้ผู้ใดนะครับ โอเค เตรียมตัวกล้อง speed and action
เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไปน่ะ
ผัวหนูจ้า
ผัวหนู ไปไปจะปั๊บ
ไปไปเร็ว
ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมา
ผู้จ่ายเงิน ผู้จ่ายเงินยืนอยู่น่ะ